แหมป้าอึ่ง
อย่าบัง ภาพ
เปลี่ยนล้อ
เลิศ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 สวยมากสวยไหมสวยว่า
ติดทินเนอร์ ไหนอะ
แจ่มว่ะ เลิศว่ะว่านะมันไม่ได้แน่เลยลองนี้ไม่ได้ค่ะเข้าไปในจอย ใช่เหรอ นี่แหละจอยนี่แหละ
เฮ้ย ก้มมาสีแดง ก็สีแดงก็จุ่มสีน้ำเงินอยู่ใช่ไหมล่ะก็มาจุ่มสีแดง สีน้ำเงินมาจุ่มสีแดง
ม่วงเหรอ
มันเลยก็ทาไปเลย
เล่นเหมือนเฟเต้ดิ
จังวะ
ได้ดูล่าสุดอะ
ยังเลยวะ ทำไมวะทำอะไรอีกวะ
กินแฮมเบอร์เกอร์
มันเอาโซฟาไปนั่งกลางแยกมึงได้ดูป่ะดูบอลอะ
แฮมเบอร์เกอร์อะพี่
ทำไมอ่ะ
เอาสูตรเป็นแฮมเบอร์เกอร์
แล้ว
เป็นขนมปังอะ
แล้วไงอ่ะกิน โอ้โห ช่างเล่นนะมัน ว่างชีวิต
ว่าง
ด้วยอานิสงส์ของการทำบุญนี้ขอให้พี่ปุ้มชาติหน้าเกิดมาหน้าหล่อเหมือนยางรถยนต์
นอนเหรอ
พี่ปุ้ม นี่มันสีส้มไม่ใช่หรอ
ก็ไม่อะไรก็เดี๋ยวโดนแดดแล้วมันก็ซีดเป็นสีส้ม
ที่เป็นสีส้ม อะไรวะ
ตั้ม
งงไปหมด
คุยกับพี่มึงนี่
งงไปหมดแล้วเนี่ย
เห็นกางเกงกูไม่อยากคุยด้วย
โอ้ยนี่เขามือหนึ่งอยู่แล้วเรื่องการทาสีอ่ะ
เอาแล้วอีกมืออ่ะ
อีกมือนึงไขว้หลังไว้บ้า
เกือบแล้ว
นี่เขาไปบวชเป็นพระ ไปทาศาลาเขาทองทั้งศาลา
ไข่ดำเป็นไข่หายากทาถ้าเป็นสีทองเลย
เป็นไฟทองพี่ปุ้มเทผมนะพี่
พระอาจารย์จำไปอีกนาน
โอ้ยสององค์เนี้ยต้องมาอีกเลย
พระอาจารย์เพิ่งพูดนะ
ใครจะทาสีทาเลยโอ้โหหวดเลย
เพิ่งพูดพาไปดูเนี่ยไผ่ดำหายากมากเลยหาดูที่ไหนไม่ค่อยได้หรอก
มาอีกวันทอง
เดินอีกวัน
เหลืองเนี่ย
ไอ้ไผ่ดำกูไปไหนแล้ววะ เป็นสีทองหมดแล้ว
พระอาจารย์พูดอะไร
ขอไข่ควงค่ะ พี่ยุ้ยหายไปแล้วครับ อะไรครับคุณทัศนีพี่ยุ้ยไหนอะไข่ควง เปิดสีก็ได้ คุณครับคุณนี่เล่นการไกลครับอันแรกสุดยังไม่มาเลยครับ ไม่เห็น ไม่เห็นสิ อย่าแก้คนแก่นะพี่ยุ้ยอยู่ไหนแก่พาไปสามสองแล้ว โดนนะ อย่านะอย่านะ ผมนี่ขำไม่ออกเลย ต้องล้างอะไรแดงอ่ะไปเราไปด้วยกันเลย
นั่งไปปุ๊บโอ้โหกางเกงเลยกู น้องแนนกูไปไหน
กลับบ้านไปแล้ว เสียใจ
ทำไมวะ
โดนท่าน แย่
แย่เลยละพี่ก็ถาม
ถามว่า
เนาะปีที่แล้วน้องมาป่ะ ไม่ได้มา
แล้ว
อยู่นู่น
เออใครบังคับน้องมา
ตอบคำเดียวถามคำตอบคำนี้
น้องเขาบอกเขากลัวเขามาครั้งแรก
อ๋อ
เราก็ทานพร้อมกันได้ปะ แล้วสีมันจะไม่หยดลง
ลืม
ก็บอกแล้วไงบอกว่าให้พาไปถึงนู่นก่อนแล้วค่อยพา
ลืมคิด
จะลุกจะนั่งคอเข่าก็กุ๊กกักกุ๊กกักอยู่เนี่ย
แก่ให้เขาเห็น
จังหวะแบบ อุมาหน่อยแล้วพี่เก๋เขาเรียก อุ อุ จนเราหันแล้ว
ตอนแรกพี่ก็คิดอยู่ แต่พอดีพี่ก็ถ่ายวิดีโอไง
น่ะ
เอามักง่าย
โชว์
งานภาพต้องมา
งานภาพทุกคน
ทีเดียวเลย
โอ้ สาสีแดงสีน้ำเหลือไหมครับ
อุ้ย เดี๋ยวเขาต้องถ่ายรอบ
สีแดง
เอาน้องๆมาเล่นได้แล้วครับสีเสร็จแล้ว เรียกน้องมาเล่นเลย น้องพี่ทาสีแล้วน้องมาเล่นได้เลยลูก
ลืมแผ่น แล้วอย่างนี้เขาอยู่กันยังไง มีเด็กนักเรียน30
โอ้น้อยมาก
โรงเรียนเบลอเทอร์
อาจารย์คนนั้นเนี่ยสอนแม่งทุกวิชาเลย
ใช่คนเดียวสอนทุกวิชา
อาจารย์สอนวิชาอะไรบ้างครับทุกวิชา อาจารย์นี่แบบ เก่งมาก
โปรอ่ะ
ใจรักนะ
พี่ตุ้มมาช่วยอาจารย์สอน
เฮ้ยตัดรองเท้าโกรธอย่า
สอนอะไรไม่ได้แม่งลืมตลอด
เนี่ยต้องเข้ากล้องนี้
ผมว่าคุณมาก่อน พี่ดูดิบอลมันขาดเลือน ตา เปลี่ยน
สีน้ำหรือสีน้ำมัน
ได้หมดครับพี่ มันมี ทั้งวันนะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทานี้เสร็จไป
ถ่ายให้ไหมคะ
ได้ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้อง
สีเป็นสี
ว่าจะเร็ว ดูทรงผมไม่เร็วละ
พาลงที่นี่นะครับจะเล่าให้ฟัง เมื่อวันก่อนว่าแกก็จะเห็นชิงช้าของเด็กเล่นนะครับ ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มแกว่งเองอยู่ทุกคืนนะครับผม นี่คือเรื่องจริงนะครับ
กลับบ้านไม่
ก็เลยอยากให้ทุกคนที่บอกไปแล้วว่าศาลพระภูมิให้มายกมือไหว้กันด้วยนะครับผม แล้วตอนที่พี่มาดูงานที่นี่ก็ได้กลิ่นแปลกๆตอนที่มาดูงานที่นี่นะครับ
ไม่ได้เอาขยะไปทิ้ง
เมื่อกี้เหมือนกันเลยครับ
ได้กลิ่น
ผมได้กลิ่นแปลกๆตอนที่ผมนั่งทาหลังพี่ปุ้มเลย
ไม่ใช่แหละ นั่นอยู่ต้นลมแล้วป่ะ
ได้กลิ่นมันแปลก
เองเล่นกันนะ
เอาเฮ้ยลืมเปิดหน้ากล้อง
แม่แล้วเลือกด้วยกลัวเองเล่นเอง
แล้วก็บอกว่าขอให้พี่ฮั่นใส่เสื้อสีแดงมางานวันนี้ก็ใส่สีแดงมาจริงๆศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์
ท่านยังไม่ได้ซัก
สีแดงหนักนะ
เดี๋ยวจะแดงแล้ว
ไม่นี่สีแดง
ถ้าใครจะเปลี่ยนสีไปร้านน้ำมันสดตรงจุดอำนวยการนะครับ ฟ้าเอาน้ำเงินก็ได้ครับ ได้ครับ น้ำเงินห่วงยางได้ครับ
ยางนี้สีแดงเขียนนี้ง่ายกว่า
โอ้โห นี่ช็อก อันใหญ่ซะเหลือเกิน
คุณสา